สวัสดีจ้าพี่น้อง สุขุสุขคนเนาะจ้ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนจ้ะ คลิปนี้ แม่พรได้มาอัปเดต หลังจากที่แม่พรได้เฮ็ดคลิป การโน้มกิ่งผักหวานเนาะจ้ะเพื่อให้แตกยอดแตกตา แม่พรก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งว่า หลังจากที่แม่พรอัปเดตไปแล้วในเดือนหนึ่งว่า ผักหวานแม่พร ได้แตกยอดแตกตาออกมาอยู่บ่จ้ะ พาพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ต้นนี้ที่ ที่แม่พรโน้มกิ่งลงมาเนาะ ต้นนี้ก็สิยาวประมาณสามเมตรจ้ะตอนที่แรกนี่สิบ่มียอดมีอย่างเลยช่วงจาก โคนต้นนี่จ้ะ โคนต้นขึ้นจนถึง ยอดที่มี มียอดมีก้านมีกิ่งคือคือคือหม่องนี่จ้ะตรงนี้จ้ะ นี่ที่ที่มาทางนี้ก็สิบ่มียอดมีกิ่งเนาะจ้ะ หลังจากที่แม่พร โน้มลงมาก็สิมีการแตกกิ่งใหม่ แตกยอดใหม่เนี่ยจ้ะ งาม จ้ะ ต้นนี้ แตกยอดดีจ้ะ ที่แรกแม่พรว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะคือมันสูงแท้ กินยากแม่พรว่าสิตัด ตัดครึ่งแม่พรว่า แม่พรสิตัดครึ่ง ให้แตกทรงพุ่มใหม่ ได้ความคิดแล้วโน้มลงมา โน้มลงมาก็เลย มีการแตกยอดใหม่แตกตาใหม่จ้ะ ยังมีแตกเรื่อยๆเนาะจ้ะนี่ คือต้นนี้ งามแฮงเลยแม่พรก็โอ้ยดีใจ การแตก ดีกว่าตัดครึ่งเนาะจ้ะแม่พรที่แรกแม่พรเอาสิตัดครึ่งมัน โอ้ยนึกเสียดายก็เลยหาวิธีเด้พอดี ก็เลยลองโน้มลองเบิ่งต้นนี้คือกันจ้ะ ก็สิสูงขึ้นไปจนถึงโอ้ยอดยอดพูก็จังสิมีเป็นพุ่ม เป็นพุ่มเป็นกิ่งแม่พรก็เลยโน้มลงมาก็ออกมา เนี่ยออกมาให้แม่พรได้เห็นหา หายอดเลยจ้ะนี่จ้ะ ยอดนี่ ไปอีกสามยอดตรงนี้เนาะจ้ะ ดีใจแห้งจ้ะ ต้นนี้คือกันจ้ะ ต้นนี้ก็บ่มีเลยสูงสุรูดขึ้นมา สูงสุรูดขึ้นมาจนถึงพี่ มีกิ่งมีก้านมีงา นี่ก็แตกแตกยอดใหม่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ากิ่งเก้ายอดเนาะ นี่จ้ะ มันสูงสูงย้อนอย่างเนาะย้อนมีต้นหมาก หมากขนุน ต้นหมากมี่อยู่แบบนี้ ต้นไม้พ่อนก็เลยสูงตามต้นไม้ ตอนนี้ก็สิแตกออกมาสองกิ่งแล้วจ้ะ แต่ก่อนมีแค่ ถึงถึงยอดค่ะตัวนี้ก็เลยมีกิ่งออกมาสองกิ่ง เดี๋ยวแม่พรสิพามาเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ พาไปเบิ่งรอบๆสวน พุ่มนี้คือคือที่ ถึกด้วงเจาะเกิดใหม่แตกพุ่มใหม่ ก็ยังงามเลยจ้ะพุ่มใหม่ที่แรกแม่พรก็คิดว่าเออ ตัดแบบพุ่มให้มันเป็นพุ่มใหม่บ่แม่พรคิดว่า ไปคิดมาแม่พรก็ได้ความ คิดใหม่คือโน้มกิ่งลงมา อันนี้แม่พรก็โน้มคือกัน นี่ก็แม่พรก็โน้มจ้ะ ผักหวานก็เก็บได้เรื่อยๆหลายรอบแล้วสามสี่รอบแล้วจ้ะเดี๋ยวแม่พรสิพามาเบิ่ง ต้นนี้ที่โน้มลงหลังจากที่โน้มมาเดี๋ยวจ้ะ ก็สิมีกิ่งใหม่ขึ้นมาเนี่ยกิ่งนี้จ้ะกิ่งใหม่ด้วยเนี่ย กิ่งใหม่จ้ะเนี่ย ยอดใหม่กิ่งใหม่แตกแขนงใหม่จ้ะตัวนี้ นี่จ้ะ งาม นี่ก็กำลังแตกอีกจ้ะเนี่ย ก็ได้ผลเนาะจ้ะได้ผล ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แม่พรว่ะ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ กับต้นนี้ต้นนี้ก็ได้ ต้นนี้เนี่ยแม่พรโน้มลงอย่างใหญ่เลยตัวนี้ แตกกิ่งมาหลาย แตกกิ่งออกมาให้แม่พรเนี่ยกิ่งแตกกิ่งใหม่อีกแตกยอดใหม่อีกยอดกระโดงใหม่อีกนะจ๊ะ เนี่ย เนี่ย ที่ที่ยอดใหม่นะจ๊ะ แล้วก็แตกยอดกระโดง มาให้แม่พรอีก นี่แหละจ้ะ ต้นไม้มัน สูงตามตามไม้พี่เลี้ยง แล้วก็สิเห็ดบ่ให้มี บ่ให้มียอด บ่ให้มีกิ่งมีก้าน ต้นนี้บ่มีการแตกกิ่ง แต่เขาก็เป็นพุ่มอยู่เป็นทรงพุ่มอยู่เดี๋ยวแม่พรก็ ถอนคืน แหมเห็นอีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ค่ะที่แม่พรโน้มเนี่ย แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาเลย แม่พร โน้มกิ่ง โน้มกิ่งผักหวานเพื่อให้แตกยอดใหม่เนาะ แตกกิ่งใหม่แตกยอดใหม่อันนี้ ออกยอดกระโดงให้เลย พอออกยอดให้แม่พรก็ แก้เสือก ให้คืนต้นใหม่ต้นคือเก่า ต้นนี้ก็ แม่พรก็โน้มคือกันจ้ะ อ่านี่ นี่จ้ะ กำลังเริ่มแตกเลย หรืออาซิซ่าแน่ อ่าก็มีนะถือว่าแตกนะจ๊ะ ถือว่าแตกยอดให้แม่พรอยู่ บางต้นก็บ่แตกนะจ๊ะ บางต้นก็แตกยอดใหม่ อันนี้บ่มีจ้ะแม่พรก็ ก็มีนี่ก็ได้ได้ยอดหนึ่งนะจ๊ะนะได้ได้ยอดหนึ่ง ได้กิ่งหนึ่ง นะ แม่พรก็ลืมเนาะหลายต้นหลาย ผักหวานก็เก็บหลายรุ่นแล้ว ขายพอได้ค่าปุ๋ยจ้ะ แม่พรก็ปลูกมาหลายปีแล้ว เจ็ดปีได้เนาะ กว่าสิได้ เก็บยอด ปีนี้เก็บยอดหลาย ได้กินหลายแล้วอันนี้ก็หลายเก็บ หลายรอบแล้ว นี่พรสิพายางไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ ค่ำแล้วพอดีอากาศดีเย็นๆพาพี่พาน้องพาเพื่อนๆมา ย่างเบิ่งต้น ผักหวานที่แม่พรโน้มกิ่งตรงนี้นะนี่จ้ะ แม่พรก็โน้มคือกัน ก็แตกนี่จ้ะ แตกใบแตกยอดตามข้างๆ แตกยอดให้ นี่จ้ะ ถ้ายอดแตกตามลำต้นตาม ลำต้นของต้นผักหวานแม่พรสิบบ่เด็ดจ้ะ แม่พรสิสิเด็ดผักหวานตรงกิ่งแขนงที่แตกออกเป็นแขนง เนาะเดี๋ยวแม่พรพาย่างไปเบิ่ง อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ ต้นนี้คือแม่พรได้ตัด ตัดลงเลยค่ะตัดครึ่งเลยคือใหญ่ ใหญ่แห้งใหญ่อีหลีจน แม่พร เก็บบ่เก็บบ่ถึงแม่พรก็เลยตัดสินใจ ตัดเลยจ้ะ มาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แม่พรสิปลูกไว้ตาม บริเวณหน้าบ้านนะสินะจ๊ะ มันก็สิมีแต่ผักหวาน ก็สิต้นสูง สูงย้อนหยัง สูงเพราะว่าอยู่ใต้ต้นต้นไม้เนาะ ต้นประดู่นี่จ้ะ ต้นนี้ นี่พรเก็บสี่รอบแล้ว ที่แม่พรตัดลง ตัดลงเขาเอิ้นตัดลงแบบ คางหมูบ่ นี่จ้ะ ยอดที่ปงปงใหม่ ออกใหม่ ยอดที่ปงใหม่ออกใหม่ ก็งามอยู่จ้ะ แม่พรก็ตัดตรงนั้นค่ะ แม่พรเก็บหลายรอบแล้วยอดนี่ นี่แม่พรสิเก็บหนึ่งไว้หนึ่งก็เลยไว้ให้ยอด ใบใหญ่ๆนะจังหน่อย นี่จ้ะ เพราะว่าสูงแห้งเนี่ยสูงแห้งแม่พรโน้มบ่ไหวแม่พรก็เลยตัดครึ่ง แต่เพิ่นก็แตกยอดใหม่ มาให้แม่พรอย่างสวยงามเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ เป็นภูมิปัญญาเนาะจ้ะเนาะ ตามแต่ คนเฮาสิดัดแปลงมาใส่เนาะจ้ะ สำหรับแม่พรก็ได้ เหตุการณ์โน้ม อันนี้คือตัดอันนี้ อ่าแม่พรก็พาเพื่อนๆมาเบิ่ง สำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆสนใจ อยากโน้มก็นำไปเฮ็ดได้จ้ะแตกกิ่งอีหลีจ้ะ ได้กิ่งใหม่อีหลีจ้ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่พรขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า